มาครับกลับมาอีกครั้งกับช่องแอบแคมป์ครับ วันนี้เราพากันไปเที่ยว ตั้งแคมป์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ดูซิว่าจะสนุกหรือไม่สนุก บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ช่วงนี้ก็รถติดนะครับ เป็นใกล้ช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ ตอนที่ผมไป ตอนนี้เราก็ต้องเติมพลังกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ต้องแวะ ซื้อของกินกันนะครับ ข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ เป็นอะไรที่ ต้องมีนะครับ ยังไงก็ อิ่มท้องไว้ก่อนดีกว่าครับ ส่วน พวกของที่เราจะไปทำกินนะครับ เราก็แวะซื้อตามทางมันได้เลยนะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ส่วนลูกสาวผม อิ่มด้วยข้าวไว้ก่อนนะครับ ส่วนเราก็ต้อง บำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเดินทางทั้งทีร่างกายก็ต้องเตรียมพร้อมให้ ดีนะครับ หาเครื่องดื่มเย็นๆทานสักนิดนึงดีฝ่าระหว่างทาง ได้แล้วครับ พร้อมกับ กาแฟ ที่เราขาดไม่ได้เลยครับสำหรับการเดินทางไกล อย่างน้อยก็ต้องมีติดไว้นิดนึงนะครับ ส่วนทางด้านลูกสาวผมก็ไม่พ้น Slurpee เหมือนเดิมครับ มาครับเราเตรียม คิดตังกันได้เลยนะครับ พร้อมที่จะเดินทางต่อ นะครับ วันนี้เรามากับรถคันใหม่ของเรานะครับ น้องเจ้าหนูแดงแล้วกันครับ ผมตั้งชื่อเป็นรถแอบแคมป์ของเรานะครับ เสบียงเราแน่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราเดินทางรอบนี้เตรียมพร้อมมาอย่างดีครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็พร้อมเดินทางกันต่อได้เลยครับ เราออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ ระหว่างทางก็เป็นป่า สลับกับบ้านคนนะครับ เส้นทางก็ธรรมชาติดีนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่เขื่อน คีรีธารนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอขลุงนะครับ เส้นทางก็ลัดเลาะตามเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทางไม่ชันมากนะครับ รถเตี้ยรถสูงขับมาได้สบายนะครับ เส้นทางนี้ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆข้างทางให้ดูนะครับ ว่าเส้นทาง สวยแค่ไหนนะครับ เมื่อผมเดินทางมาก่อนจะถึงที่พักนะครับ มันมีช่วงฝายกั้นน้ำนะครับ วิวสวยมากเลยครับ เลยต้องขอแวะถ่ายรูปนิดนึงครับผม พอเราถ่ายรูปกันพอสมควรแล้วนะครับ เราก็เดินทางไปที่พักกันต่อเลยนะครับ เส้นทางก็ขึ้นไปตามไหล่เขาเรื่อยๆนะครับ สลับกับบ้านคนนะครับ มีธรรมชาติรายล้อมเลยนะครับ วิวบรรยากาศก็คล้ายๆทางภาคเหนือนะครับ แต่แค่แดดอาจจะแรงไปนิดนึงถนนเส้นทางที่เข้ามายังเป็นทางลาดยางดีมากเลยนะครับ มีทั้งขึ้นเนินลงเนินสลับกันไปนะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็เริ่มมีป่าทึบขึ้นนะครับ บรรยากาศเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมว่าคืนนี้น่าจะหนาวแน่นอนครับ เราเดินทางได้สักระยะหนึ่งครับก็ถึงแล้วครับ ซ้ายมือของเรานี่เองครับ ที่เราจะมาตั้งแคมป์คืนนี้ครับ ก็เป็นเหมือนสวนยางย่อมๆนะครับ กับบรรยากาศที่ติดริมเขื่อนคีรีธารเลยนะครับ เราก็เตรียมขับรถเข้าไปหาที่ จุดเราจะกางเต็นท์ได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงที่พักเราก็เตรียมกางเต็นท์ได้เลยนะครับ เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไปชมบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน เชิญรับชมได้เลยครับ พอมาถึงช่วงเย็นนะครับ เราก็ ตั้งเตา เตรียมย่าง อาหารที่เราเตรียมมานะครับ เพราะว่าช่วงเย็นอากาศเริ่มเย็นขึ้นนะครับ พระอาทิตย์เริ่มตกอากาศก็เริ่มหนาวขึ้นนะครับ ต้องเตรียมความพร้อมกันหน่อยนะครับสำหรับคืนนี้ ผมว่าอากาศคืนนี้น่าจะหนาวน่าดูนะครับ เมนูนี้เริ่มต้นด้วยหมูปิ้งโบราณเสียบไม้นะครับ กับบรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้ตกช่วงเย็นนะครับ ท้องฟ้าออกเป็นสีส้มๆ สวยมากเลยครับวันนี้ อาหารในมื้อดึกนะครับ ก็มีทอดมันที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเมนูนะครับ แม่ครัวกำลังทอดให้อย่างหอมๆเลยนะครับ กับบรรยากาศที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ตอนนี้เสียงทอด ก็ร้องพอๆกับเสียงท้องผมเลยนะครับ มันหอมน่ากินจริงๆเลยนะครับ ตามมาด้วยเมนูที่2นะครับ นักเก็ตไก่นะครับ อยู่กับแม่ครัวไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องอาหารการกินเขาเตรียมให้เต็มที่เลยนะครับ เมนูทอดมันก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนเมนูพิเศษนะครับ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ เมนูนี้เราก็จัดมาให้กับลูกสาวนะครับ มีไข่แซมมาด้วยนะครับ ไก่ย่างที่เราซื้อเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูช่วงกลางคืนก็ยังมี หมูซี่โครงย่างนะครับ หอมๆนะครับ สุดท้ายนี้เราก็ขอมอบภาพบรรยากาศสวยๆ ของเขื่อนคีรีธารให้ผู้ชมดูนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ เมื่อคืน เราก็นอนท่ามกลางป่ายางนะครับ บรรยากาศหนาวมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่คอย กดให้กำลังใจกับพวกเรานะครับ เราจะสร้างคลิปดีๆครับ คลิปใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ